กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่าน พบกับกระผมช่องแชร์ข่าวเด็ดหวยดังบายทอง พบกันวันนี้กระผมมีประกาศเตือนจาก กรมอุตุนิยมวิทยาเรื่องพายุฤดูร้อนลูกใหม่ มาอัปเดตให้ได้รับชมและรับฟังกันครับ แต่ก่อนจะไปติดตามรับชมและรับฟังข่าว กระผมก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งและกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมเจ้าของช่องด้วยนะครับ มาติดตามรับชมรับฟังข่าวกันเลยครับ ประกาศเตือนอีกพายุฤดูร้อนลูกใหม่ ถล่มหนัก ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า เมษายนนี้ เผยระวังฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ วันที่ ยี่สิบ เมษายน กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศ พายุฤดูร้อนบริเวณประเทศไทยตอนบน มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ฉบับที่สอง ลงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ระบุว่า ช่วงวันที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จะมีความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังค่อนข้างแรงจากประเทศจีน แผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยมีอากาศร้อน ถึงร้อนจัด ทำให้เกิดปะทะกันของมวลอากาศเย็นและร้อน ส่งผลทำให้มีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น ซึ่งมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรง รวมถึงอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ กับมีลูกเห็บตกบางพื้นที่ โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะได้รับผลกระทบก่อน ส่วนภาคตะวันออกภาคกลางภาคเหนือจะได้รับผลกระทบในระยะต่อไป ขอให้ประชาชนในประเทศไทยตอนบน ระวังอันตรายจากพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงฟ้าผ่า และลูกเห็บตกที่อาจจะเกิดขึ้นได้ หลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้งต้นไม้ใหญ่สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกร ควรเตรียมการ ป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิด ต่อผล การผลิตทางการเกษตรได้ จังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ ในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดสกลนคร นครพนม มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ในช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือ จังหวัดแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดเลย บึงกาฬ หนองคาย หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลาง จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ภาคเหนือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าแพร่ น่าน อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก ตาก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดหนองบัวลำพู ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม นครราชสีมา บุรีรัมย์ และสุรินทร์ ภาคกลาง จังหวัดสุพรรณบุรี อุทัยธานี ชัยนาท นครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี พระนครศรีอยุธยา นครปฐม สมุทรสาคร รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑล ภาคตะวันออก จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระบุรี ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ครับนี่ก็เป็นประกาศจากทางกรมอุตุนิยมวิทยา ที่ทางกระผมเจ้าของช่อง แชร์ข่าวเด็ดหวยดัง มานำมาแจ้งเตือนพ่อแม่พี่น้องให้ได้รับชมได้รับฟังกันครับ และถ้าหากกระผมทำผิดพลาดประการใดในคลิปนี้ ก็กราบขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกๆท่านโชคดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ